Time till I get them all ticked off. Alright. We could go band for band, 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 band. We could go band for band.
สวัสดีครับพวกเรา
Mua Sua
วันนี้เรามาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เรามาอยู่ที่สต็อกโฮล์มนะฮะ
เดี๋ยวแล้วเรามาทำอะไรครับวันนี้
ไปดูคอนเสิร์ต
อ้าว
พรุ่งนี้
เอาพรุ่งนี้
นี่รู้จักว่าเนี่ยจอห์นซีน่านะ
วันนี้เราจะไปไหนครับ
ไปหาข้าวกินครับ แล้วก็ไป Y2K พรุ่งนี้ไปบอดี้
เฮ้ยโดวันนี้เราจะไป Y2K ครับ ถึงเราแบบแต่งแบบ Y2K สไตล์นะครับนี่ดู drip ดู drip
คิดอยู่ You can't see me my time is now.
แล้วก็ไปถ่ายครั้งตอนที่เราอยู่ร้านกับข้าวนะครับ
เดินไป6 นาที แค่นี้
นี่ครับเรากำลังเดินไปกินข้าวครับ เราได้ member คนใหม่อีกคนหนึ่งนะครับ แนะนำเลยแนะนำ
ชื่อยิ้มครับชื่อยิ้ม
เยโดวันนี้บอกว่าอะไรนะ
วันนี้ผมจะไม่กินเหล้า
เยโดวันนี้จะไม่กินเหล้าวันนี้จะไม่กินเหล้า
Band, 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 band. We could go band for band. We could go band for band. We could go band for band.
นี่ผมจะไม่กินเหล้า
โอ้ปันทิกอะ
นี่ครับเราก็ได้เคบับกันแล้วครับทุกคนครับทุกคนได้เคบับแล้วอร่อยมากๆเลยครับเคบับอร่อยไหมอร่อยมากอร่อยสุดยอดเราไปเจอกันที่ hotel
อันแน่หิวอะดิกินไหม หรือจะกินแบบ ASMR
เก้าอี้ก็มีที่เยอะนะครับนั่งขึ้นตูด
อันนี้ฉันทำไงเขารอมึงกลับบ้านกันไหม ไม่น่าใช่ คือตลอดเวลาที่ผ่านมา ไม่อร่อยเท่านอร์เวย์เนาะ
สรุปแล้วเราไม่กลับห้องใช่ไหม
ครับดีกลับกินนี่
มุกาพี่จะนอนไหมเนี่ย
ครับดิเขาบอกว่ากินคาปูชิโน่อะตอนกลางคืนอะจะทำให้นอนไม่อันนี้พูดจริงนะเนี่ยไอ้บรูโน่เฟอร์นันเดสอะนักเตะบอลแมนยูอะมันบอกว่าเวลาแบบมันต้องไปแบบสเปนระบกจ้ะแล้วมันต้องไปนอนอะ ไปเล่น away ทีมเยือนทีมเหย้าทีมเยือนเหย้ามันที่บ้านไหมอะ
เออเยือนเนี่ย
เยือนแล้วมันต้องไปนอนโรงแรมอ่ะมันจะกินคาปูชิโน่ก่อนนอนครึ่งชั่วโมงมันจะทำให้หลับง่าย
ทำให้หลับง่าย
พี่ลองแล้ว
เหรอแล้วไปไง
เนี่ยอยู่จนนั้นยังไม่หลับเลย
Alright, we could go band for band.
กลับมาแล้วนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ 2 ของเราที่สต็อกโฮล์มนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาข้าวกินกันนะฮะ ซึ่งเมื่อคืนสภาพทุกคนก็เป็นดังภาพนี้ ตอมเอาไปตัดเอานะ สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะมากเป็นไงบ้างครับเมื่อคืน
ไม่รู้เรื่องเลย
คือสภาพตอนตื่นตอนเช้านะวันนี้อากาศดีครับ วันนี้อากาศดี ท้องฟ้าแจ่มใส
ท้องฟ้าแจ่มใสแต่คนไม่ค่อยแจ่มใส
ใช่ คนไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ก็ดูสภาพนะฮะ
อิตาลีกัน
พี่ตูน I love you
พี่ตูนรู้เลยเหรอ
เราจะออกไปกินก๋วยเตี๋ยว ชื่อร้านว่า
ทาทองสาว เอ้ยไม่ใช่อะไรทาทองสาว
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด
ชาทองไทยครับเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวครับใครเขาบอกว่าดูในรีวิวใน TikTok มาเขาว่าอร่อยมาก
นี่ครับ เราก็จะได้ member อีกคนนึงมาใหม่ พี่ก๊อตครับ พี่ก๊อตมานี่หน่อยครับ เราได้ member ใหม่แล้วนะครับ เอโดนี่พี่ก๊อตเต้นะครับ พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าจะไปไหน
ต้องบอกอีกทีว่าร้านมันเต็ม เราก็เลยมาหาร้านใหม่ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นร้านอะไร
ก็ไปดูอีกครั้งนะว่าเป็นร้านอะไรนะครับ เจอกัน เจอกันครับ พี่นะครับ สรุปเรามากินที่ไหนครับ
เรามากินร้าน
มีแผนที่เมืองใช่ไหม
ครับผมมันเป็นร้านราเมงฮะ สุดท้ายเราจบราเมงครับเพราะว่าเราแห้ง
ใช่
เราแห้ง
ใช่ที่สั่งทงคัตสึมาแล้วก็ทงคัตสึอีกประมาณ 7-8 ที่อะกินเหมือนกัน
มันได้เยอะเหรอ
นี่
มันหอมโคตรเยอะ
พี่มัตตาน่ารักจังเลยจะป้อนอ่ะ
ไอ้สัส
เป็นไงครับ เป็นไงครับอร่อยไหมสุดยอด อร่อยครับ สวัสดีครับผู้ชม ตอนนี้เราถึงห้องกันแล้วนะครับ
เรากลับมาที่ห้องเพื่อจะมาชาร์จแบตแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมกับสำหรับงานคืนนี้เรานัดกับอีกกลุ่มหนึ่งไว้
ใช่เราจะบอกเราวันนี้เราครบเซตครับ เราแบบใส่เสื้อทีเชิ้ต I hope you have fun นะครับ
ติดตามใครสนใจก็ซื้อได้นะ
คืนนี้เดี๋ยวคืนนี้แจ็ค จ็อบ นน เตอร์ โจ๊ก
จะไม่ใช่จูอ่ะ
ไม่จูไม่จู โจ๊ก โจ๊ก โจ๊กกับเจฟ เดี๋ยวเราต่อสู้กันไปต่อ
ต่อสู้กันไปต่อ
โอเคครับ ตอนนี้เราเตรียมพร้อมเพื่อจะไปคอนเสิร์ต Bodyslam ทุกคนมีเสื้อเหมือนเดียวกันนะครับได้ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูข้างหลัง I hope you have fun. I hope you have fun.
ของผมเกมแล้วไหม
I hope you have fun ครับ นี่นะครับ นี่
มันจ้าซะเหลือเกิน
สรุปแล้วผมก็ลืมถ่ายคลิปตอนเรากลับนะครับจากคอนเสิร์ตมันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ เราก็แค่กลับคอนเสิร์ตแล้วก็กลับ hotel ไปนอนตื่นเช้ามาก็ไปหาอะไรกิน แล้วก็เดินเล่นที่สวีเดนนิดหน่อย แล้วก็ค่อยไปสนามบินเพื่อจะขึ้นเครื่องกลับไปเบอร์เกนนะครับ ก็แค่จะบอกว่าทริปนี้สนุกมากครับ Bodyslam นี่เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก Entertainment แบบ 10 ต่อ 10 ครับ แบบเจ็บคอตรงนี้ไม่พอเจ็บคอตรงนี้นะครับ แบบใช้หัวอย่างเดียวนะครับ คือสนุกมากครับว่าถ้ามันมีครั้งหน้าพวกเราก็จะไปอีกนะครับ เดี๋ยวขอขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ see you again later with Mua Sua ครับ Bye.